สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านบัญชีคำพื้นฐานค่ะ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่1นะคะ เราจะมาอ่านแม่กอกาคำที่เป็นแม่กอกานะคะคำที่ไม่มีตัวสะกดคำที่1ถึงคำที่30ค่ะคำที่1ค่ะ กออเกาะไม้โทก็หรือกอไม้เตะโคก็ กออากา ขออาขา ขอวออาขวา ตออาตา ทออาทา นออานา ปอลออาปลา ฝออาฝา พออาพา ชออาชา มออามา ยออายา ลออาลา หออาหา ออาอา ดออีดี ตออีตี ทออีที ปออีปี ผออีผี มออีมี สออีสี กออูกู คอรออูครู คออูคู งออูงู ดออูดู ถออูถู ปออูปู จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคำพื้นฐานคำที่ 1 ถึงคำที่ 30 นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคำที่ 31 นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน